สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC สุขุสุขคน FC เก่า FC ใหม่ วันนี้กับพาพี่น้องเลาะป่าแถวบ้านครับบ่ได้เดินทางไกล บ่รู้ว่ามื้อนี้สิมันคือมื้อวานบ่ ก็มาฮอดป่าคนก็หลายคือเก่าอยู่ครับ
คนหลายกว่าเมื่อวานเนาะ
ยังอยู่แถวป่าเห็ดรวม เห็ดไข่ เห็ดเพิง
นี่ก็มาไม้เก่าไม้เดิมเลยพี่น้อง
แม่นครับ
แขดอนเขาป่าแขดอนเป็นป่าแหลกเนาะ
คือสิบ่จบในป่าเดียวดอก
แม่นจ้ะ
แถวบ้าน <laughs> ต้องเลาะสองป่าสามป่าขี่มอเตอร์ไซค์เลาะไปเรื่อยๆครับ นะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจตาเพ็งกระหยาดในเด้อครับ ช่องตาเพ็งสายเลาะกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับตาเพ็งกระหยาดครับ ไปครับลุ้นน้องกันยาวๆเบิ่งมื้อนี้ ว่าสิมานส่ำใด ก็ฝากเป็นกำลังใจ ให้ทหารหารของเราทุกคนนะครับ ให้ตลอดปลอดภัย ซอยกำลังรบบ่ได้ก็ซอยเป็นกำลังใจครับ แสดงความเสียใจกับครอบครัวที่เสียชีวิตนำครับ สิ่งที่บ่อยากให้เกิดมันก็เกิด ในเมื่อเฮาหลีกเลี่ยงบ่ได้ เป็นกำลังใจทหารหารเฮาคือเก่าแล้วครับรักษาประเทศชาติเพื่อให้ประชาชนอยู่เย็นเป็นสุข ไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาด บ่ให้ไผเข้ามากำก้ายแผ่นดินเฮาได้ครับ ประเทศไทยบ่ได้เป็นของ คนใดคนหนึ่งเป็นของทุกคน ไม่ยอมเสียแม้แต่ตารางนิ้วเดียว นี่บานกระตูมครับ
โอ้ยหอมกลุ่มเลย เขาขึ้น มาทำทั้งสวน
ไข่ขาวครับ ดอกหน่อยแต่แข็งดีครับ สาดครับ ออกมาอีกเหรอ รุ่นนี้ขาสั้น กำลังงามเลยครับ ไข่ขาวอีกตูมครับ พวกดอกเดียวแต่มันนี้เพิ่นขึ้นคู่ครับ ขายาวๆเลย เขียวครับ
ดอกที่สวยงามๆเลย นี่เพิ่งสาดพี่น้อง นี่เพิ่งนาหอเนาะ
ลองบานสวยๆอีกดอกครับ ดอกนี้ก็งาม
กำลังงามงามๆเลย ห่างเนาะ
ไข่ขาวครับ ดอกกำลังแข็งๆเลยครับ ถ่านมีแต่ดอกใหญ่ๆครับ กำลังงาม กำลังนึ่ง จิ้มน้ำจิ้ม ก้อยก็แซ่บเลยครับ เพิ่นออกหมู่ใหญ่นี่ หมู่ละกะตาเลยเด้อครับ ถ่านน้อยครับ อุ้ย หนาแหละดอกนี่ อย่างงามอย่างหนาเลยครับ แต่เขาเจ้าเคี่ยวหยัง เขาเจ้าเคี่ยวเห็ดถ่านครับ เออ เขาเจ้าเคี่ยว ดอกหนาๆเลยครับ แต่ดอกกำลังงาม ดอกเพิ่นสมบูรณ์ บ่ทันบานดีอยู่ครับนี่ เป็นถ่านเลือดเนาะครับ ถ่านเลือดถ่านใหญ่ ว่าเขาเจ้าเคี่ยวเมื่อวานนี่ หมู่เดียวได้เป็นหาบเลยครับ เบิ่งใหญ่ครับหม่องนี่ ถ่านเลือด เห็ดตระกูลนี้เพิ่นได้ออกหมู่ใหญ่ครับ เพิ่นครับ ตุ่มหนึ่งครับ ไข่ขาว ตุ่มกำลังสวยงาม ไข่ขาวครับ มาพ้อเห็ดปวกไก่น้อย เห็ดปวกเขียวงูครับ อุ้ย ขายาวๆเลย เก็บไปหมก ไปผัดใส่ไข่ก็แซ่บครับ ผัดซื่อๆ ผัดใส่น้ำมันหอย บ่ต้องเติมหยังเลยครับ แซ่บคือกัน งามๆเลย ขายาวๆ จังสีพอเก็บอยู่ครับมันหยิบง่าย ขาเพิ่นยาว ดินก็บ่มี เบิ่ง งามๆ หมกใส่ผักอีตู่ หยิบขึ้นมาบ่มีดินเลยครับ อี ไก่น้อยออกแล้วเดี๋ยวไก่ใหญ่ก็ออกบัดนี้ จุ่มนี้กำลัง หัวกระสุนงามๆจุดลุ่น จุ่มหนึ่ง อุ้ยพอหมกเลย ปี จุ่มบานอีกจุ่มหนึ่งครับ อุ้ยเห็ดปวก1000ดอก งามๆเลย พูนอีกจุ่มหนึ่ง เอาตัวจุ่มมันก่อนครับ ต้องเด็ดพร้อมครับ ถ้าเปรี้ยวเทีเดียวขี้ดินเพิ่นหลาย จุ่มนี่ก็จุ่ม จุ่มบานเพิ่นครับบัดนี้ ขายาวๆ จั่งซี้พอเก็บอยู่ครับ มันดึงขึ้นมามีแต่ดิน ตัวนี้ขายาว จุ่มคักพี่น้อง จุ่มสุดท้าย บานก็มู ได้มีดมาแล้ว จุ่มสุดท้ายจังได้มีด ขายาว
งามคัก มันเขาบอกกันทั้งคนที เด้อ มาเก็บเห็ดปวก
บ่เก็บเอาก็สะออนพี่น้องมันดอกงามโพดมันขายาวลงสวงอยู่
เห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวก งามคักเลยขายาวลงสวง
แต่หมดแล้วบ่หมดยังค้างโพ้นนี่อีกอยู่ครับ
จุ่มบักใหญ่
จุ่มสุดท้ายแทน
แต่มกก็มกบักใหญ่เด้อ
โอ้เป็นกระตาเนาะ
ออมก็ออมบักใหญ่หุ่นจีน
แกงหม้อบักใหญ่พุ่นแหล้ว
ขายาวลงสวง
มื้อนี้ได้เก็บเห็ดปวก10,000ดอก
เก็บปวกเห็ดปวกลอยดอกว่าท่านได้เก็บ เอา10,000ดอกก่อน
พันดอกมันน้อยไป แต่ว่าจะจุ่มเต็มกระตานี่เป็นหมื่นดอกอีหลีแหล้ว
เก็บไปให้ยายมกนำเนาะ
ขึ้นมาแต่ละจุ่มพี่น้อง
ก็ดิเทื่อละน้อยแล้ว เพราะว่าบ่ได้มีดใส่มีด จังสิหลอนเลย เอาแบบสวยๆเลย หวานจ่วยคือกันแล้วนี่ตาเพียง
หวานคือเห็ดปวกไงแล้วครับ
เห็นบ่อีแม่เราออม หวานแซ่บดี ใส่ไปอีตูดีรวยสวยอยู่ เราเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆ เฮ็ดปลาแดกนัวๆเนาะ ปลาร้าอร่อยอร่อย หยอดลงสักหน่อยหนึ่ง แซ่บปานหยัง
นี่ครับ เกือบเต็มกระตาเลย โอ้ หมู่ใหญ่แฮง เห็ดปวก1000ดอกครับ กำลังกินเลยครับนี่ ดอกกำลังงามๆ เบิ่งขา
ขาเลยสวยอยู่
ดอกก็บ่ทันบานเต็มที่ครับ กำลังงะๆ ง่วมๆ ความแซ่บก็บ่แพ้เห็ดปวกใหญ่คือกันเด้อครับ แต่เพิ่นดอกน้อยซื่อๆ แกงหรือหมกก็หวานคือกันครับนี่ ก็แกงใส่อ่อมใส่ตูดีแมงลัก ผัดน้ำมันหอยก็แซ่บครับ บ่ต้องใส่เครื่องปรุงหยังเลย ผัดน้ำมันหอยอย่างเดียว ตักมากินได้เลย สรุปยอดได้ยอดหมานของเฮามื้อนี้ครับ เห็ดรวมเฮา เคิ่งกะตา
เห็ดรวมดอกใหญ่ ได้แกงใหญ่อยู่ อันนี้เป็นเห็ดปวกไก่น้อย
มานั่งเก็บเห็ดปวกกันหน่อยครับ เห็นเพิ่นงาม ดอกกำลัง
งามแฮง
ดอกกำลังงวมๆ ขาเพิ่นยาวครับ เก็บง่าย หยิบง่าย ก็เลยเก็บออกเบิ่งติล่ะครับ หมู่บักใหญ่เลย
เป็นตาออนซอน
เต็มกะตา
อดบ่ได้เนาะ เก็บเอา
แกงในหม้อบักใหญ่เลยครับนี่ เต็มกะตาโจโก้ เห็ดถ่านที่เฮาเก็บมาก็เอาแบ่งให้คนเฒ่าเพิ่น เพิ่นบ่ได้เห็ด เรายายเอาเห็ดถ่านบ่ เราว่าเอาหมดซุอย่าง เราว่า เลยแบ่งให้เราเห็ดถ่าน ตัวนี้ก็เลยได้เห็ดปวก เลยบ่ย่างต่อครับ นั่งเก็บเห็ดบักอย่างโดนครับนี่ พาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับ ได้เห็ดหมู่นี้พอเลย เห็ดปวก10,000ดอก ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาเพ็งขยันมาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการรับชม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ครับผม
ได้สิได้หลายต่อสายเลาะ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
กลับบ้านละค่ะ
คลิปนี้หมานเห็ดปวกบ่ได้งัดทางงัดเลย หยุมทั้งหยุบ หยุม หยุม <laughs> หยุมหยิบ หยิบ หยิบ เปิดปาดขา
หยุมอย่างเดียว
เพิ่นบ่ได้ฝังดิน เพิ่นฟูอยู่เทิงเสื้อเพิ่น เพิ่นเลยหยิบง่ายครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้หมานดีคือเก่า เห็นหยังให้แต่ได้เต็มตา <laughs> นี่ก็เห็ดคือกัน เห็ดปวก
แกงแซ่บคือกัน
ปวก10,000ดอกพุ้นเนาะ